ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO Go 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 ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO ว้าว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 รถแดง
อากาลิโกบ้านไร่อากาลิโก
รถแด ง รวย
เอ้ยพี่
รวยรวยรวย
นี่
รถแดง
โอ้คนเยอะมาก
รถแดงหมื่นหมื่นคืน
โอ้โห ร้านไม่รับแล้วอ้วนเนี่ย ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นี่ทุกคน ตอนแรกเราตอนที่เรามานะ เราคาดหวังว่าเราจะไปกางเต็นท์อยู่ตรงริมแม่น้ำชั้นข้างล่างสุด แต่ลงไปดูตะกี้คือคนเต็มแล้ว ไม่คิดว่าจะฮอตฮิตเนาะ เห็นใน TikTok แบบบอกว่าคนบางๆ ไม่ค่อยจะมา ก็นึกว่าไม่มีคนมา แต่อาจจะเป็นเพราะว่าหยุดยาวก็ได้ week นี้เป็น week แบบวันแม่อย่างเงี้ย พี่เจ้าของไงบอกว่า อย่าไปไหนเลย อยู่แถวนี้แหละให้แล้วเราก็เดินมาดู โอ้โหตรงลานตรงนี้ พี่แกให้เหมาไปเลยลานธงชาติ เดี๋ยวเราจะไปตั้งตรงลานธงชาติเนี่ย เดี๋ยวจอดตรงนั้นเลย ตอนนี้ร้อน 5 โมงแล้วนะ แดดโคตรเปรี้ยงเลยทุกคน อากาลิโกนะ ถ้าใครอยากจะตามมาชื่อบ้านไร่อากาลิโก ไปหาธงชาติ
ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO Go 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 ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO ว้าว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 รถแดง รถแดง รวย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  รถแดง รถแดงหมื่นหมื่นคืน
<laughs> โอเค ธงชาติขาดวิ่นเลย ลมแรงไม่แรงดูธงแล้วทุกคนธงขาด
ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO โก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  ไปเที่ยวกับ RATTANAMANO
ฝั่งนี้คือ
ว้าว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 
อากาลิโกฝั่งนี้คืออะไร
รถแด
เอหิปัสสิโก
งรถแด
โอปนยิโก
ง
บาปปะเนี่ย
รวยรวยรวย รถแดง รถแดงลื่นลื่นคืนคืน
นี่คือวิวของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่อากาลิโก บ้านไร่อากาลิโก เป็นลานกางเต็นท์ ตอนแรกนึกว่าลานจะไม่ใหญ่นะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเรามาช้า เรามาถึง4 โมงเย็น ไม่ 4 โมงครึ่ง
แล้วฝนเป็นไง
ไม่มีที่ คำว่าไม่มีที่คือเล็งที่ที่เล็งไว้คือข้างล่าง ตรงที่ มันต้องไปชั้นที่1เนาะชั้นที่1อ่ะมันจะเป็นริมน้ำริมแม่น้ำแควใหญ่ น้ำไหลเย็นๆบรรยากาศดีเลยแหละ หันไปดูนะจ๊ะ ดูรถ ตอนแรกถอดใจ เราว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วจะไปหาที่อื่น แต่ก็ไปถามพี่เจ้าของว่ามีร้านอื่นแนะนำไหม แกก็เลยบอกว่า งั้นมาเอาตรงนี้เลย นี่เสาธง เราก็จะได้วิวภูเขา คนอื่นได้วิวน้ำใช่ไหมเราเอาวิวภูเขา ลมดีมาก แต่แดดนี่แบบสุดยอดเลยกาญจนบุรี อย่างร้อนอะ่ะ เนี่ยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ6 โมงเย็น เริ่มออกมาเดินได้ แดงแป๊ดเลย อู้นกเยอะ นี่ดูทางฝั่งนี้ ว้าว บรรยากาศเหมือนอยู่นี่300 ยอด เหมือนประจวบ ว้าว สวยจุง ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วตกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูที่เป็นจุดไฮไลท์ ของลานที่นี่ เป็นไฮไลท์วิวพระอาทิตย์ตกเขาบอกว่าสวยที่สุดต้องไปทางด้านนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าห้องน้ำเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะแอบถ่าย <laughs> เพราะว่าคนเยอะเดี๋ยวจะถ่ายทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมา ก็ห้องน้ำสองห้อง มีคนเข้ามีคนเข้าเข้าไม่ได้มีคนเข้า เดินลงไปดู ว่าแต่ละชั้น อ๋อก่อนที่เราจะลงไป เดี๋ยวเราจะไปดูตรง จุดไฮไลท์ ที่ว่าถ่ายรูปตะวันตกเนี่ยสวย สวยที่สุด ลานที่นี่ถ้าไม่ได้เตรียมอาหารไม่เตรียมอะไรมาก็สั่งได้นะ เขาขายอาหารด้วย นี่แหละคือจุดไฮไลท์ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่นี่
เขามีโซฟา โซฟาที่
เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูชั้นตรงข้างล่าง น้ำที่เป็นโซนข้างล่าง นี่มีสองห้อง เขาไม่ได้บอกชายหญิงใช่ไหม
มีคนอยู่ปะ
ไม่มี นี่ห้องน้ำข้างล่าง ห้องน้ำข้างล่างก็ดีนะเป็นฝักบัวแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะ เปิดแล้วปิดด้วยเพราะว่าลมแรงมันกระแทกตึงๆแล้วก็ปิดไฟด้วย ข้างล่างมีอีก ห้องน้ำเยอะอยู่นะ นี่ตอนแรกเราเล็งตรงนี้แหละ
ตรงนี้ดีมากเลย
ใช่ น่ากระโดดน้ำตุ่มต่ำมาก ข้างล่างนี้สงบเลยนะ
ดูฝั่งนี้
วันนี้กิน เห็ดจ้ะ เห็ดย่าง แล้วเราก็จะ ทำ pork chop grill pork chop เห็ดได้ละ สุกแล้วจ้า อ้วนดูหมูของฉัน นี่ น่ากินไหมจ๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนขอชั่งน้ำหนักหน่อย
อืม
โอ้โห ขอชั่งน้ำหนักหน่อย friendly นะคะเนี่ย
เหมือนเสือเลย
เสืออะไร ดูหน้าเขาสิ
เสืออ้วง อืม
ไม่มีกระดูกตรงไหนกระดูกตรงไหนมีกระดูกก่อน
ตาเอ๋ ตาเอ๋
ตรงไหนกระดูกก่อน อยู่ดีก็มาให้เล่นนะ
อืม ไอติม ไปละไปละไปละ
ตอนนี้เป็นเช้าวันที่
ครับตรงนี้
11 ที่อากาลิโก เราแค่แวะมานอนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศตอนเช้าของวิวแม่น้ำ ข้างล่าง ไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาจ่ายค่า กางเต็นท์ค่ะ
ของพี่ อันตรงไหนคะพี่
สีแดงๆนั่นนะคะ
อ๋อ สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม
ครั้งแรกเลย คนละ150ค่ะ
ก็300แล้วก็มีน้ำส้ม1ขวด
เยี่ยมมากเลยคนแรกเลยประเดิม สวยเลย มองสวยเลย
วิวดีนะคะถ่ายรูปสวย
นายไปถ่ายมาให้ดูโหสวยมากเลย เก่งมากเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
มีโอกาสหน้ามาใหม่นะคะพี่
อยากอยู่ข้างล่าง
ตรงเนี้ย ค่ะตรงโซนตรงใต้ต้นมะเดื่อหรืออะไรตรงนี้นะคะ
ใช่จริงผมเล็งตรงนั้นแหละไว้
เดี๋ยวครั้งหน้ามาจะอยู่ข้างล่างนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณนะ
ะ
ผม
คะ
ค่ะ ต้นมะเดื่อ เนี่ยต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อที่ลูกสุกสีแดงแป้นเลยแล้วดูข้างล่างข้างล่างคือทาร์ปสีครีม ไม่รู้ลงไปแหมะหรือยัง
อ๋อห้องน้ำมี3 จุด
ใช่ เมื่อเช้าเขาไปอาบตรงนี้
อ้าว
เธอก็ลองมาอาบสังกะสีอ่ะอ้วน
ทำไม ไกลไปไหม
ไม่ไกลหรอกเดินแป๊บเดียว ระวังนะ นี่เขาว่าข้างล่างนี่สะดวกสบายนะ ใกล้ห้องน้ำใกล้ที่ล้างจาน ก็วิวสวย
ไปดูตรงนี้
น้อง น้องตัวน้อย เขายังไม่ปล่อยน้ำมาจากเขื่อน เมื่อวานเนี้ยตรงเนี้ยคือเต็มนะ ว้าว นี่คือ ใบบัวบก ใหญ่มาก โอ้ เยอะมาก หอม